เฮ้ย ไอหมี ไม่พาหลานๆไปเที่ยวสงกรานต์บ้างเหรอ อ่า นั่นดิ ไอหมีไม่พาหลานๆไปสงกรานต์บ้างเหรอ ฉันก็อยากไปนะเว้ย ก็อยากไปอยู่หรอก แต่พวกมันจะไปเลยไอ้ดิวอะไรเงี้ย ไอ้แจ็คอะ ไอ้จอร์ดด้วย ไม่ต้องไปพูดถึงไอ้จอร์ดเลย จอร์ดมันไม่อยู่หรอก เห็นว่ามันไปอยู่ในเมืองลอสซันตอสแล้วอะยังไงมันก็ไม่ไปแล้ว มันน่าจะไปแล้วมั้ง นี่ก็วันที่สิบสี่แล้วเนี่ย เมื่อวานเองก็ไม่ได้พาหลานๆไป พาไปสักหน่อยเถอะ ฉันก็อยากไปด้วยอ่ะ อ่า ใช่ ฉันก็อยากไปด้วยอ่ะหมี โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวลองโทรชวนพวกหลานๆดูก่อนแล้วกัน เออ เป็นความคิดที่ดี เฮ้ แจ็ค ไปเล่นสงกรานต์กับลุงเปล่า สงสงกรานต์นะครับลุง เออดิ ไปเล่นสงกรานต์กับลุงเปล่า ไปครับไปครับ เดี๋ยวผมเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง เออ ชวนเพื่อนเองมาด้วยนะ ไอ้ดงไอ้ดิวอะไรเงี้ย โอเคครับลุง เดี๋ยวเจอกัน เอาละฮะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนประชาชนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้ก็ผมในรายการ KYUKUNG นะครับอยู่กับผมคิวนะฮะในคลิปนี้นะครับผมเราอยู่ในเกม GTA V หรือ GTA ห้า Real Life part ที่สองกันแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กับตัวละครคนอะไรอยู่กับตัวละครเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับนั่นคือลุงหมีนั่นเองนะครับผม วันนี้ลุงหมีแกนะครับผมจะพาเหล่าลุงเพื่อนแกนะครับผมสองคนนั้นนะครับผมคือพี่ตีกับลุงบุญนะครับผมไปเที่ยวสงกรานต์กันนะครับ ก็คือไปเที่ยวทะเลนั่นเองนะครับผมโดยจะเป็นทะเลแถวนี้นะครับ นี่เลยแถวนี้แถวนี้เลยนะครับผมจะพาไปเล่นทะเลกันสักเล็กน้อยนะครับผมก็คืออยู่ไกลมากๆเลยนะครับผมไม่ก็เดี๋ยวลุงแกนะครับผมจะพาเล่นแถวเนี่ยแหละฮะแถวเมืองนี้เดี๋ยวเราขี่รถลองไปดูกันก่อนนะครับว่ามีตรงไหนเล่นบ้างนะครับ ไปกันเลยปะล่ะโอ้ลุงนี่รีบเนาะลุงตีโอ้สงกรานต์มีปีละสามสี่ครั้ง มีปีละครั้งแต่ว่าหลายวันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีงานแล้วไม่ได้ไปแล้ว เออนั่นดิไปเลยดีกว่าเออโอเคโอเคไปก็ไป มาก่อนนี้ครับผมก็สงกรานต์นี้นะผมอาจจะช้าไปสักหน่อยนะครับผมแต่ก็ต้องขออ่าขอให้ทุกคนนะครับผมเล่นน้ำสงกรานต์ก็อย่างมีความสุข แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์ก็อย่างปลอดภัยนะครับด้วยรักและห่วงใยจาก KYUKUNG นะครับผมแต่ว่ามันก็ผ่านมาตั้งวันหนึ่งแล้วแหละนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สิบสี่แล้วนะครับผมเอ้ยไม่ใช่วันนี้เป็นวันที่สิบห้าแล้วนะครับผมก็คือเลทมาตั้งสองวันนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ช่วงนี้มัน มีงานนิดหน่อยนะครับผมก็เลยอาจจะมาช้านิดนึงแต่ก็มานะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับหลานๆมาก่อนเลยแล้วกันนะครับไป let's go นี่เดี๋ยวเอา อิซูซุไปนะครับผมไป โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปรับหลานๆก่อนนะครับ ชนประตูออกเหมือนเดิม ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับหลานๆกันนะครับผมมา สเกลนะครับยิงยาวยิงยาว โอ้ยใจเย็นพี่โอ้โห คือ ออก ขับแรงทีไรคันนี้ล้อฟรีตลอดเลยนะครับผม อ่า ผมก็ตอนนี้ผมก็ได้ ปรับกราฟิกภาพให้สวยขึ้นเล็กน้อยแล้วนะครับผมจาก part ที่แล้วนะฮะแต่ว่ากินไปแค่หนึ่ง อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบสามเอ้ยหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เอ็ม บี เท่านั้นเองนะครับผมคือและการ์ดจอผมเนี่ยคือ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับผมคือมันเป็นการ์ดจอแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่แค่ ซี พี ยู ของเครื่องผมไม่แรงนะครับมันเลยก็อาจจะมีจังหวะกระตุกบ้างนะครับเนื่องจากผมเล่นไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนะครับผมก็กำลังพยายามเก็บตังค์อัพ ซี พี ยู อยู่นะครับที่ผมเล็งไว้ก็คือ ไอ ห้า Gen แปดนะครับผม แปดสี่ห้าศูนย์ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ กับ แปดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับไม่ก็ ไอ เจ็ด Gen หก ครับผม หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไม่ก็ผมกะว่าถ้ามันแบบมีงบเกินตัวเลยผมจะไปคว้า ไอ สาม Gen สิบ นะฮะไม่ก็ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับผม โอเคแล้วผมบ้าน หลานชายหลานแจ็คของเรานี่ครับผมอยู่นั่นเองนะฮะนี่ นี่ฮะผมมาถึงกันแล้วนะครับผม เพื่อใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้โห แต่พี่นี่ขยันบีบซะด้วยเนาะเอ้ย หน้าลุงหมีเปลี่ยนแป๊บนึง ผมอ่าเมื่อกี้เกมมันหลุดไงผมก็เลยเข้ามาใหม่นะครับผมเออพี่ผมรู้แล้ว โอ้โหโอ เคเมื่อกี้เมื่อกี้เกมมันหลุดนะผมก็เลยเข้ามาใหม่นะครับผม เข้ามาปุ๊บนี่หน้าตัวละครเราเปลี่ยนเลยนี่ลุงหมีหน้าตาอย่างนี้ โอเคไป เอ้าหลอนๆไปเที่ยวกันได้แล้วโอ้โหลุงผมยืนรอตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิ ผมใส่เตรียมชุดรอเลยเนี่ยชุดลายดอกอะแต่ว่าผมหาลายดอกแบบนั้นไม่เจอเอาแบบนี้ไปแทนได้ไหมลุงตรงไงก็เอาเลยแจ็คโอ้โห มึงนี่จัดเต็มตลอดอีกแล้วนะแจ็คดูลุงดิลุงยังใส่เสื้อเดิมเลยเพราะมันเปลี่ยนไม่ได้หรือเปลี่ยนได้ก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อนชอบเป็นอย่างเงี้ยลุง ดูคอผมสิคอผมเป็นอะไรไม่รู้สงสัยเมื่อคืนจะนอนตกหมอน ใช่ใช่ใช่ทุกคนพูดถูกเลยท้องฟ้าเนี่ยโลกหมุนรอบตัวเองเฮ้ยไม่ใช่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ไม่ก็มือกูเนี่ยแหละเป็นตะคริวป้า ว่าทุกคนมันเออ แป๊บนึงผมรุดกับผมว่าทุกคนแม่งเออ ลุงคิดนัดแหละ ไปไปไป ขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมสงสัยมานานแล้ว ว่าลุงหมีเนี่ยเปลี่ยนชุดได้ไหมนะครับมานะโอเคเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมแต่ เปลี่ยนเสื้อด้านในได้นะครับผม นี่ก็มีสองสีนะครับผมก็มีสีเทาดำแล้วก็สีเทานะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสีเทามานะครับผมมา โอเคนะครับผมมา เดี๋ยวเรานะครับผมจะเอาหลานๆเรานะครับผมเชื่อมต่อกับรถไปนะครับผมเริ่มตั้งแต่เสื้อขาวคนนี้นะผมชื่อว่า เจ้าต้นนั่นเองนะครับผมส่วนคนนี้นะผมชื่อว่าเจนะครับ คนนี้นะผมชื่อดิวนะครับแล้วก็คนนี้หลานเรานะชื่อว่าแจ็คนั่นเองนะครับไป เดี๋ยวเราจะเอา หลานเรานะครับผมเชื่อมต่อรถก่อนเอา ตอนนี้นะผมเราก็เอาหลานๆขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับไป ลุงหมีไปกันเลย เฮ้ย ขยันบีบกันยังเลยแต่เนี่ย นี่ โอเค รถว่างรถว่างไปกันเลย เดี๋ยวผมจะ พาลุงหมีไปรับเพื่อนแกก่อนนะครับผมก็คือลุงบุญกับลุงตีนะครับผม จะเปิดแมปทำไมแล้วทางที่รู้ว่าทางไปไง <laughs> ผมยังติดขำกับไอ้โลกหมุนรอบตัวเองอยู่เลยเนี่ย โอเค ไป ก็สงกรานต์ปีนี้ทุกคนไปเที่ยวเล่นที่ไหนนะครับ อ่าของผมนี่ก็เล่นแถวบ้านฮะ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ไปมั้งอ่าได้ไปเล่น อีกวันนะครับผมก็ปกติก็เล่นแถวบ้านนะครับ อ่าท่านผู้ชมไปเล่นที่ไหนกันก็สามารถโอ้ย รถตกถนนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนผมเนี่ยเล่นแถวบ้านนะครับผม มา วิ่งแรงเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป แต่เสียดายคือเอามาวิ่งทางแบบนี้มันก็จะล้อฟรีง่ายนิดนึง นะครับ ชนหมด <laughs> เอ้ยลุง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 มีตังจ่ายค่าซ่อมประตูไปกี่บาทเนี่ย โอเคพร้อมกันแล้วนะหลานๆลุงจะพาไปเล่นน้ำกัน เล่นแถวไหนลุง อืม เดี๋ยวพาไปเล่นในเมืองเลยไกลๆเลย ว่าลุงก็คิดไม่ออกเล่นแถวนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้ลุงผมเล่นตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยผมเบื่อแล้ว เออลุงก็เบื่อเหมือนกัน ลุงก็เล่นตั้งแต่เด็กเหมือนกันแหละ เล่นก่อนเองด้วย เพราะเผื่อลุงเล่นก่อนพ่อเองด้วยเอ้ยลุงใจเย็นลุง ก็เอ้าเรื่องจริงเออผมรู้ลุง โอเคนะผมไปเดี๋ยวเรายิงยาวเลยนะผมห้ากิโล มันก็อาจจะไกลนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น อึ๊บ ลุง หมีทำอะไร โอ้โห เต็มที่ ลุงหมีอย่าทำแบบนี้บ่อยๆนะลุงผมเสียว ใช่ลุงอย่าทำแบบนี้บ่อยๆนะผมเกิดชีลาดเลยเมื่อกี้อ่ะรู้ป่ะเนี่ย โอเคหลานลุงขอโทษหลาน มันเป็นทางลัดเนี่ยหลาน ก็เออลัดจริงลุง คือรถคันนี้ค่อนข้างจะคุมยากนะครับผมเนื่องจาก คือเอามาขี่ทางแบบนี้คือล้อมันฟรีง่ายง่าย ก็เดี๋ยวออกจะทางแบบนี้ก่อนนะครับ ไป ยิงยาวยิงยาวโอ้ย โอ้ยหมีขับรถดีๆหน่อยดิโทษทีครับพี่ติพอดีแบบล้อมันฟรีนิดหน่อย เสียวแม่งเสียวจัดเลยถ้าเมื่อกี้ชนขอบกำแพงนี่หืม แล้วหลานรู้เรื่องล่องแก่งยัง มีล่องแก่งด้วยเหรอลุงมีดิ ใจเย็นลุงอย่าเพิ่งเข้าโขดหิน อ้าว มาผิดทางเนี่ยไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว ลุงพาออกเส้นนี้เลยรถน้อยดี โอเคครับลุงผมเชื่อลุง เนี่ยหลานๆเว้ยสวัสดีครับคุณเจ้าหน้าที่ โอเค นี่ครับผมอันนี้จะเป็นน้ำตกนะครับนี่ ที่ จี ที เอ ห้า เรามีน้ำตกด้วยนะครับผมนี่หลายคนรู้กันแล้วนะครับผมแต่ว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมเพิ่งมาเล่นเกม จี ที เอ ห้า ได้ เดือนเดียวสองเดือนผมก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะที่ได้ เห็นอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะปกติผมไม่ผมไม่ค่อยได้เห็นนะในเกม จี ที เอ San นะฮะ นี่แล้วก็จะมีพวกถัดลงมาอีกหน่อยนี่นะครับผมเริ่มเป็นล่องแก่งแล้วนะครับผม แล้วก็เริ่มมีนักปีนเขามาปีนเขาอ่ะนี่เป็นน้ำตกเป็นล่องแก่งนะผม ซึ่งผมอยากเล่นมากเลยนะฮะชีวิตจริงเนี่ย มันสนุกไหม โอเค จริงๆอันนี้มันไว้เหินนะครับผมแต่ผมขี้ <laughs> แต่ผมขี้เกียจเหินแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้โหน่าเล่น เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่ารถหรือเจ็ตสกีนะโหถ้ามีเจ็ตสกีเนี่ยมันจะ เล่นสักหน่อยเล่นสักหน่อยแต่ผู้กำกับเขียนบทมาให้ไปทะเล เราคงจะไปทะเลแหละฮะ เดี๋ยวสัก part นึงผมจะลองมาขี่เล่นดูน่าจะมันน่าดู โอเคไป ตอนนี้เราก็ไปทะเลกันก่อนแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมรถบ้านแถวนี้มาเยอะนะผมเขามากางเต็นท์กันมาเดินเขากันนะครับมาเล่นน้ำตกกันนะครับผมวันว่างๆของ วันหยุดนะครับผมวันหยุดยาวแบบนี้ก็ พักผ่อนนะครับผมเที่ยวกันสนุกนะครับ แต่ก็ น่าจะเริ่มเปิดทำงานกันแล้วมั้งครับเพราะว่าคือ ผมอัดคลิปนี้วันที่ สิบห้า นะครับผมช่วงต้นคลิปเลยที่ทุกคนได้ดูกันไปเนี่ยคือผมอัดไปรอบวันที่ สิบห้า นะครับผมส่วนคลิปเนี่ยไอที่กำลังอัดอยู่เนี่ยคือวันที่ สิบหก นะฮะคือผมมาอัดต่อจากเมื่อวานเนี่ยครับผมจริงๆเมื่อวานผมอัดตัดอัดไปเสร็จแล้วแหละฮะแต่ผมรู้สึกว่า ผมพากมั่วตัวเกินไปนิดหน่อยนะครับผม part นี้ก็น่าจะพากมั่วตัวเหมือนเดิมแหละ ผมก็เลยอ่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมอัดใหม่ก็ได้นะครับผม เผื่อมันจะสนุกกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับผมจริงผมอัดคลิป Real Life สงกรานต์เนี้ยไปหลายรอบมากเลยนะครับผมพอบางทีผมก็อัดปุ๊บปั๊บเนี่ยผมก็รู้สึกหมดมุก ใช่ผมก็อยู่ดีๆก็รู้สึกไปต่อมันตันนะครับผมก็เลยมาเดี๋ยวรอบนี้ก็มาอัดต่อนะฮะ ไอเดียบางอย่างมันเริ่มเข้ามาในหัวนิดหน่อยนิดหน่อยละ โอเค ไปนะฮะ นี่นะครับผมคือ part part แรก part ที่ผมมาอัดอะคือผมมาอัดแถวนี้แหละฮะ คือผมลองเอารถไปขี่เล่นในน้ำดูนะฮะอยากรู้ว่ามันข้ามได้ไหมคือมันข้ามได้นะครับผมแต่ว่า มันว่ารถจะแบบพังก่อนครับ เรียบร้อยเลย ไป คือลุงหมีแกแซงซ้ายแซงขวาแบบโคตรตึง คือจะแบบให้ผมมาขับตามกฎจราจรเป๊ะๆมันก็คงจะทำให้คลิปนี้น่าเบื่อไปหน่อยแล้วมันก็จะทำให้คลิปนี้ยาวด้วยก็เลยต้องแซงนิดหน่อย นี่เป็นไง โอ้โห เรียบร้อยเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ผมเอา ขึ้นรถมาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงผมกดเอาเชื่อมต่อรถก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยไปปรับอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนเนี่ย โอเค เมื่อกี้ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับผมก็ปล่อยหู รถพังยับเลยลุงหมี เรียบร้อยเลยรถลุงหมี พังเลย เนี่ยนะครับอุบัติเหตุ แป๊บเดียวจริงๆเนี่ยข้างล่างก็มีคนเล่นกันอยู่นะครับผม เพราะว่าบ้านติดริมทะเลไง บ้านลุงหมีก็ติดนะครับผมแต่ว่ามันเป็นทะเลสาบนะครับที่ใหญ่อีกหนึ่งที่ของ ของเมืองอ่าแซนดี้ชอร์เลยนะครับผมนี่แถวนี้ก็มีคนเล่นกันไหมเดี๋ยวผมขอใช้คาเมล่าบินไปดูอ่ะ แถวนี้ก็มีเล่นกันนะผมแต่จะมาเล่น เออแถวนี้ไม่ค่อยมีคนมาเล่นเลยเนาะ ดูดิ เขาน่าจะไปเล่นในเมืองกันหมดแล้วนะครับผมไปแล้วเราก็คงจะต้องไปในเมืองกันละ คือผมตั้งใจจะมาเล่นเจ็ตสกีฮะ ถ้าผมได้เล่นเจ็ตสกีก็คงเป็นปกคลิปอีกหนึ่งคลิปที่ดีเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมอัดปก ผมอัดปกคลิปเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าไม่ได้เล่นเจ็ตสกีนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้แหละฮะที่เราจะมาเล่นกัน โอเค เพราะที่นี่ก็ ให้เล่นนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือผมอัดเรียวๆเลยนะผมก็ไม่รู้ว่ามีคนเล่นแบบเนี่ยมันมีคนมาเล่นอยู่ ครับผมแต่ว่า เดี๋ยวเราไปทะเลกันดีกว่า คือผมอยากจะเล่นเจ็ตสกี เชียร์เราไปทะเลอย่างเดียวเลยเพียวๆไม่ต้องคิดเยอะ go to ทะเล the ocean มหาสมุทร นี่อันนี้เป็นสนามกอล์ฟนะฮะ นี่เริ่มเห็นคน เอ็น พี ซี มาเดินแล้วจริงๆ น่าจะมีเยอะกว่านี้นะผม แต่ผมปรับ เอ็น พี ซี ให้น้อยลงนะครับ เพื่อทำให้เกมไม่กระตุกมากนะครับ นี่ขนาดเริ่มเข้ามาในเมืองเนี่ยเริ่มกระตุกแล้วนะฮะ ว่ามันโหลดฉากกับโหลดรถเยอะนะครับผม ผมเลยไม่ค่อยอยากจะเข้ามาในเมืองสักเท่าไหร่นะครับผม ต้องไป ปรับเกม config ให้รถมันน้อยกว่านี้สักหน่อย เดี๋ยวค่อย โอเค โอ้ยอัดคลิปนานเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกเริ่มเมื่อยแล้ว โอเค ไป นี่หลานๆลุงมาถึงทะเลกันแล้วหลานๆ ปั๊บ โอเคหลานๆมาลุงพามาถึงแล้วทะเลที่หลานๆอยากได้ฮะ นี่เดี๋ยวผมจอดดีๆอ่ะ เออ อ่าโอเค มา โอเคนะผมเดี๋ยวผมปลดการเชื่อมต่อของ ตัวละครก่อน โอ้โหเรียบร้อยเลย <laughs> ลุงบุญ นะครับ เรามายืนไว้อะไรให้ลุงบุญกันก่อนนะครับ ลุงบุญได้จากเราไปอย่างสงบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงบุญได้จากเราไปแล้วฮะ โอเค แป๊บนึงลุงหาที่จอดรถดีๆก่อน โอเค โอเค ไป ไปเร็วหลอนๆเล่นน้ำกัน เดี๋ยวยืนไว้อะไรให้ลุงบุญด้วย โอ้ได้เลยครับ ผมต้องรับผิดชอบอะไรไหมครับ ลุงหมี ลุงบุญ ดูลุงบุญสิ เขานอนลอยฟ้าด้วยอะลุงหมี เชื่อลุงเฮ้อะเดี๋ยว part หน้ามันก็เอาลุงบุญกลับมา ไอคนทำช่องอะ ได้รอมันหมดมุกก่อน เดี๋ยวมันก็เอาลุงบุญกลับมา เผลอๆเอาลุงบุญมาเป็นนักซิ่งสถานฟ้าขี่เรือดำน้ำอีกดูทรงแล้วเนี่ย ก็ว่างั้นแหละลุง งั้นผมไปเล่นน้ำกันก่อนนะลุง เออโชคดีโชคดีงั้นเดี๋ยวลุงก็ไปเล่นกันบ้าง แล้วก็กลับมาเจอกันที่รถนะ โอเคครับลุง โอเคครับลุงโอเคครับ ไปไปพี่ตีหลานไปเล่นน้ำกันแล้วนะน่ะมันไปเล่นกันสนุกเลยน่ะ เอาก็ไปมากดีกว่าพี่ตี พี่ตีโอ้โหเดินช้าจังอะพี่ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปติดต่อ เจตสกีก่อนนะพี่ เดี๋ยวผมมา โอเคพี่หมีเนาะ ผมไปเช่าเจตสกีมาแล้ว ได้คันสีดำด้วยถูกใจเปล่าโอ้ยถูกใจมากเลยล่ะแจ็ค เฮ้ยนั่นชื่อหลานผมลุง ผมชื่อหมี อ๋อโทษที ตัวละครเยอะ ตัวละคร ยังครับ ตัวละคร อือหือ เรียบร้อย อื้อหือปกคลิปชั้นดี เรียบร้อยอ่า นี่แหละที่ผมอยากเล่น อื้อหือ โห เล่นใต้แท่ เล่นท่ามกลางแสงอาทิตย์อัสดม โคตร โคตรจะโรแมนติกเลยพี่ตี เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วมึงอาจจะมีเรื่องแปลกๆแล้วมึง อ๋อโทษทีครับพี่ พอดีมันอินไปหน่อย เนี่ยเดี๋ยวขี่ไปดูหลานๆเล่นกัน นั่นหลานๆอยู่แถวนั้น อ้าวหลานๆเล่นเจ็ตสกีกับลุงไหมไม่เอาอ่ะลุง โอเคงั้นลุงเล่นแล้ว คนเดียวหนุกนะเว้ย เอาแล้วฮะ ต้องขอกละ เอาแล้วฮะ ก็ต้องขอ อ่า ขออะไรดีวะ ลืม โอเคนะผมก็ต้อง ขอให้ทุกคนนะครับผม มีความสุขในวันสงกรานต์กันนะครับผม เล่นน้ำกันอย่างสนุกนะครับผม แล้วก็อย่างปลอดภัยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ Let's go เฮ้ยลุงลุงลุงหมี เห็นอะไรดีๆไหมลุง ตี หมียาหมีหมี นี่ไง เอาลุง มันไม่เหมือนที่ผมคิดไว้อะผม มันต้องเหินดิ มึงคิดอะไรอยู่วะหมี มึงต้องมาแรงกว่านี้ เอาแหละลุง ลุงอะไรกลัวอายุเท่ามึงอะ มากกว่ามึงปีเดียวสองปีเอง อ๋อโทษทีครับพี่ ไปพี่ ไปจ่ายตังค่าเรือต่อ เออ ไม่น่าเลยกู